ขนุน เมี่ยงบักมี่ยั่วๆจ้า ปอกเปลือกออกจั่งซี้เด้ แจ่วบองค่ะ คุยลงไปเลยจ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้ไอสิพาทุกคนมากินเมี่ยงบักมี่ยั่วๆจ้า นี่เลยค่ะ เป็นบักมี่ดิบนะคะ บักมี่อ่อนเนาะ มากินกับแจ่วบองค่ะ สำหรับแจ่วบองที่ไอเอามากินในมื้อนี้ก็เป็นของแบรนด์แซ่บปากเปิ่นคือเก่าละจ้า บอกได้เลยว่าแซ่บอีหลี ยิ่งอันนี้จ้า เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งเนาะ มีต่อนพร้อมเด้พี่น้องค่ะ นี่ อุ้ย ตักใส่ถ้วย มึงสิตักให้พี่ให้น้องเบิ่ง มีต่อนด้วยนะคะนี่ แบบต่อนแบบยั่วเนาะ โอเคค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเฮามากินกันได้เลยจ้ะ เมี่ยงบักมี่แบบยั่ว นี่พี่น้องคะ อันนี้ก็คือไอปอกเปียกเรียบร้อยแล้วค่ะ ปอกเปลือก รสชาติมันสิฝาดๆเด้ค่ะ พอมากินกับแจ่วบองแบบแซ่บนะ มีผู้ใดเคยกินบ่คะ ผู้ใดเคยกินคอมเมนต์บอกไอแหน่จ้า ว่าแซ่บคือกันบ่ มักคือกันบ่ นี่ แจ่วบองนะคะ โอ้ย พี่น้อง แซ่บ บักมี่หรือขนุนนะคะ หน่วยอ่อนๆ เสียไปต้มซุปกะแซ่บเด้พี่น้องค่ะ บักมี่หน่วยส่ำนี่ คุย แซ่บเป็นตาหน่าย คุยปลาแดก ปลาร้าต่อนค่ะพี่น้องค่ะ สีกออกเลย นี่ ระวังก้าง แซ่บแฮง สะใจคัก รสชาติฝาดๆ เด้นี่ กินเมี่ยง คุยเลย คุยเอาต่อนปลาร้าสับ แช่น้ำเกลือ ยังบ่ดำ ถ้าปาดแบบบ่แช่น้ำเกลือมันดำเร็วครับ ลืมบอก นอกจากเป็นปลาร้าดิบที่เป็นตัวแบบเนี้ย นี่ ปลาร้าสับแบบสุกก็มีเด้ค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดมักกินแบบสุกก็มีเหมือนกันค่ะ นี่ คุย หอมเครื่องเคียง เขาเอิ้นว่าหยัง เครื่องเทศ สมุนไพร พริก ขิง ข่า ตะไคร้ อู้ หอมแฮง แซ่บ สำหรับอ้ายมักปลาร้าต่อน แซ่บแฮง สะใจ ขนุน เมี่ยงบักมี่ยั่วๆจ้า ปอกเปลือกออกจั่งซี้เด้ แจ่วบองค่ะ คุยลงไปเลยจ้า มันฝาด คุยบักม่วงใส่นำ คุย กินเล่น เมนูกินเล่น แซ่บแฮง แจ่วบองยี่ห้อแซ่บปากเบิ่นเด้อพี่น้องค่ะ แซ่บแฮงค่ะอีหลี สามารถไปหาซื้อมากินได้ค่ะ อร่อยบอกต่อเลยนะคะ